จบวิศวะใหม่ๆก็ไปทำงานเป็นวิศวกรที่ปรึกษา รับเหมาก่อสร้าง นะครับ แล้วก็มีปัญหาโรคกระเพาะริดสีดวงถ่ายเป็นเลือดปวดหลังเป็นภูมิแพ้ คุณแม่ นะครับเป็นคนแนะนำขอเสียงปรบมือให้กับคุณกัลยาบุญเทียมด้วยครับ ท่านก็สรรหาอะไรดีมาให้ให้ลูกชายกินนะเพื่อลูกชายจะไม่แข็งแรง เนื่องจากทำงานรับเหมาก่อสร้างมันรับผิดชอบสูงความเครียดสูงนะครับกินอาหารได้เป็นเวลาเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วหลายท่านนะฮะโรคกระเพาะเนี่ย เป็นเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับระบบการย่อยอาหาร พอคุณแม่เอาไม่ทาน ผมก็รู้สึกว่าทำไมทำไมระบบขับถ่ายเรามาดีขึ้นโรคกระเพาะดีขึ้น นะครับอาการปวดหลังอาการภูมิแพ้ต่างๆมันดีขึ้นก็เลยลองกับพรรคพวกเพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้ทำรับเหมาก่อสร้างก็ต้องรู้ว่ามันยังไงก็ต้องกินเหล้าสูบบุหรี่เที่ยวอยู่แล้วนะครับด้วยงานด้วยอะไรต่างๆก็ช่างนะครับ ก็ลองกับเพื่อน กินก่อนกินเหล้ากินหลังกินเหล้ามันไม่เมา นะครับมันเปลืองเหล้า นะครับกินผักเม็ดของเรานะครับกินผักเม็ดของเรามันเปลืองเหล้านะครับ ก็เลยหลายเพื่อนหลายคนก็เลยซื้อไว้เนื่องจากเวลากินเหล้าตื่นเช้ามาเขาจะไม่แห้งเขาไปทำงานต่อได้อันนี้คือคือเริ่มต้นแต่ก่อนผมยังกินเหล้าสูบบุหรี่เที่ยวอยู่นะครับแต่ตอนนี้ <coughs> วันหนึ่งนะครับ มาขอนแก่นอุบลขอนแก่นประมาณสามร้อยกิโลนะครับขับรถสามชั่วโมงตอนสมัยมาจีบคุณนี่ใหม่ๆ นะครับ แต่ตอนมาทำธุรกิจได้ที่ขอนแก่นนะก็เลย มาจีบด้วยมาทำธุรกิจด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่วันนี้คุณพ่อคุณแม่ท่านก็มีมีโอกาสมามาร่วม งานวันนี้ด้วยขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณนิ่มนะครับ นะครับ ผมมาใหม่ๆนะครับ วิศวกรมาขายอาหารเสริมไม่อยากคุยด้วยเลยครับ มันมันมันไม่น่าไม่มันไม่น่าใช่เพราะว่าก็มีหลายๆท่านมาจีบลูกสาวท่านอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหมออะไรต่างๆพวกนี้นะฮะ แต่ในเมื่อเรา ใช้เวลาให้คุณนิ่มทานดูว่าคุณนิ่มสุขภาพดีขึ้นนะครับหลายๆท่านที่เป็นญาติพี่น้องให้ลองทานแล้วดีขึ้นนะครับ